สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับใน Facebook นะครับแล้วก็ Social Cam ทุกคนนะครับ วันนี้นะครับที่ผมได้โพสต์ลงไป หน้าไทม์ไลน์ของ Facebook ของผมนะครับ ที่ว่าลงทุน วันละห้าสิบบาทนะครับสามารถเปลี่ยนเป็นเงินแสนได้นะครับตัวนี้ผมจะมา อธิบายรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นโครงการทางบริษัทของเรา นะครับโครงการ ขออภัยนะโครงการนะครับทรัพย์ทวีหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับตัวนี้นะครับเป็น โครงการออมเงินนะครับพร้อมมีหลักประกันนะครับหลักประกันชีวิตไปด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับจะผมจะยกตัวอย่างสักนิดหนึ่งนะครับเพศชายอายุสามสิบปีนะครับ ซื้อทุนของเราซื้อซื้อทุนกับเรานะครับทุนประกันที่ หนึ่งแสน บาทนะครับ แล้วก็ฝาก ปีละ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบ บาทนะครับ ก็เฉลี่ยตกวันละยี่สิบเอ็ดบาท ต่อวัน นะครับฝากออมทั้งหมดยี่สิบปียี่สิบครั้งนะครับ ตัวนี้นะครับเสียชีวิตตั้งแต่เริ่มฝากนะครับหรือท่านฝากปีแรกหรือปีที่สองนะครับถ้าเกิดถ้าลูกค้าเป็นอะไรนะครับหรือ เอ่อเป็นอะไรคือเสียชีวิตนะครับเอ่อ บริษัทบริษัทจ่ายให้ที่ หนึ่งแสน บาทนะครับตามทุนที่ท่านซื้อ หรือท่านนะครับจะซื้อเอ่อมากกว่า หนึ่งแสน บาทก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ โครงการทรัพย์ทวีนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบมีเงินปันผลนะครับคำว่ามีเงินปันผลนี่คือนะครับ โครงการตัวนี้ฮะทุกสี่ปีนะครับเราจะมีเงินคืน ครั้งละ หนึ่งหมื่น บาท เราให้ ตลอดสัญญานั้นหมายความว่าคือ สี่ปีแรกท่านได้รับแล้ว หนึ่งหมื่น บาทแล้วสี่ปีต่อมาคือครบปีที่แปดนะครับท่านจะได้รับที่ หนึ่งหมื่น บาทอีกปีที่สิบสองท่านจะได้รับเงินอีก หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็ปีที่สิบหก ท่านจะได้รับเงินอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับจนถึงปีที่ยี่สิบปีสุดท้ายท่านก็ได้รับเงินอีก หนึ่งหมื่น บาทแล้วก็เงินครบสัญญา หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกัน คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท นะครับรวม รวมกับ เงินปันผลเป็น หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ท่านครบสัญญารวมแล้วท่านได้รับที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาท นะครับ ตัวนี้นะครับเรามีหลักประกันให้ท่านด้วย นะครับ อ่าใช่นะครับเรามีหลักประกันให้ท่านด้วยเฉลี่ยวันละยี่สิบเอ็ดบาทนะครับอันนี้ยก นะครับเอ่อของเพศชายนะครับอายุสามสิบปี ถ้าเพศหญิง นะครับ เพศชายก็ส่งที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบ บาทนะครับถ้าเพศหญิงนะครับก็จะส่งถูกกว่าท่านผู้ชายนะครับส่งที่ เจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับแล้วทำไมต้องแพงต้องถูกต่างกัน นะครับ เพศชายนะครับเป็นเพศที่มีความเสี่ยงสูงที่สุด ความเสี่ยงคือความเสี่ยงที่จะ เอ่อ เสียชีวิต นะครับมากกว่า ท่านผู้หญิงนะครับท่านผู้หญิงจะไม่ค่อยมี ความเสี่ยงสูงกว่าท่านผู้ชายนะครับเพราะว่าท่านผู้ชาย มีหน้าที่อันใหญ่ นะครับที่สุดนะครับ ก็ขอฝากไว้กับโครงการนี้นะครับ ก็สามารถสอบถามได้เลยนะทักแชทเข้ามาได้เลยนะครับ เรามีผลประโยชน์อะไรให้ท่านมากมายกว่านี้นะครับถ้าเกิดท่าน ลูกค้านะครับส่งไปหนึ่ง สอง สามปีปีที่สามปีที่สี่ ถ้าเกิดมีเงินช็อตนะครับท่านไม่สามารถส่งได้ นะครับเรามีเงินให้กู้ส่งนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยไม่แพงเราเก็บเป็นปีนะครับ ปีละไม่กี่บาทเองแหละครับ ก็ ถึงตอนนั้นท่านจะรู้เอง นะครับ แล้วก็นะครับถ้าท่านนะครับส่งแล้วสิบปีสิบสองปีท่านใจใจร้อนมากนะครับอยากเอาเงินมาลงทุนหรือหมุนเวียนกับธุรกิจของท่านนะครับไม่จำเป็นต้องถึงยี่สิบปี ยี่สิบปีนะครับ ท่านสามารถเบิกคืนในปีที่สิบสองก็ได้ คือเราเวนคืนนะครับคือขอหยุดสัญญาไว้แค่ตรงสิบสองปี นะครับเราก็ยินดีเบิกให้ท่านคืนนะครับ แต่ท่านยกเลิกสัญญาไปแล้วแต่บริษัทของเรานะครับยังคุ้มครองท่านอยู่เหมือนเดิม และมีเงินคืนปีที่ยี่สิบให้เหมือนเดิม นะครับอันนี้คือท่านยกเลิกไปแล้วท่านจะไม่ส่งต่อไป นะครับเรายังคุ้มครองท่านเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยคุ้มครองแต่ยอดเงินครบยี่สิบปีคือครบสัญญาเราไม่ให้ถึง แสน แสนหนึ่งหมื่นนะครับแต่เราจะให้ท่าน ต่ำกว่านี้ แต่ยังไงเราก็มีให้ท่านนะครับ ถึงท่านยกเลิกสัญญาแล้วไม่ส่งต่อ บริษัทเราก็มีเงินครบสัญญาให้เหมือนเดิม นี่ครับ ตรงนี้ฮะเป็นจุดเด่นของบริษัทของเรา นะครับ บริษัทของเรา นะครับ ชื่อบริษัทอะไรก็ขึ้นหน้าจอแล้ว นะครับอยู่ที่หน้าจอเลยนะครับ ผมไม่กล้าจะพูดขึ้น พูด ขึ้นมานะครับชื่อบริษัทแต่ผมสามารถ ให้ท่านอ่านให้ท่านเห็นได้ด้วยตาของท่านเองนะครับบริษัทของเรามีตัวตนจริงๆแน่นอนนะครับ สามารถตรวจสอบได้นะครับผมก็เป็นตัวแทนนะครับก็สามารถตรวจสอบได้ นะครับ ก็ขอฝากไว้ครับกับโครงการดีๆทางบริษัทของเราได้จัดทำขึ้นมาเพื่อลูกค้านะครับ เพื่อทุกท่านนะครับ ผลประโยชน์มากมายนะครับท่านสามารถคำนวณได้เลยนะครับว่า ท่านขาดทุนหรือได้ทุน หรือท่านได้กำไรมากกว่าท่านคิด นะครับ แต่สำหรับผมนะครับท่านได้มากกว่านั้นแน่นอนนะครับ มากกว่าประกันชีวิต มากกว่าการออมเงินเฉยๆนะครับ ถ้าท่านเข้ามาศึกษากับโครงการตัวนี้ดีๆท่านจะ ได้รู้เห็นได้แจ้งนะครับว่า เรามีมากให้ท่านกว่านี้ครับครับขอฝากไว้นะครับกับโครงการนี้ครับก็ขอสวัสดีครับ